นี่เรามานั่งที่ชายหาด นะคะ แล้วเราก็ทานกาแฟร้านเปอร์เซ็นต์อาราบิก้า นะคะ ซึ่งมีวัฒนธรรมที่ดีมากเลยก็คือเขาจะจัดร้านเนี่ยนะคะ อยู่บริเวณที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมานะคะ ร้านเปอร์เซ็นต์อาราบิก้าไม่มีเค้กไม่มีอะไรนะคะ ขายแต่กาแฟนะคะ นี่นี่คือสามอย่างที่เราสั่ง อันนี้คืออะไรคะ
น้ำมะนาวน้ำเลมอนเนด
น้ำมะนาวเลมอนเนดนะคะ มีมะนาวอยู่ อันนี้เป็นชามัทฉะ ลาเต้ อันนี้คือ Coffee นะคะ ก็เป็นกาแฟลาเต้นะคะ ร้านจะตั้งอยู่บริเวณที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ มาแล้วก็มีเอกลักษณ์หรือสไตล์ที่ดีมาก แนะนำนะคะ นี่คือลักษณะการจัดแบรนด์ของร้าน นะคะ คุณยายนะคะ คาเฟ่มัทฉะลาเต้ เยี่ยมเลย มัทฉะ ลาเต้นะคะ very nice นะคะ from เปอร์เซ็นต์ Arabica โฟมเขาจะแข็งนิดนึงนะคะ ก็คุ้มค่านะคะกับ สินค้าที่เขาขาย นะคะ เป็นสไตล์นะคะที่ดีมาก ช็อกโกแลตสำหรับลิสาด้วยนะคะ โอ้ น่ารักมากเลย <laughs> มันมีที่รองถาดด้วยนะคะ ทุกอย่างมันคือดีไซน์
ใช่ค่ะ
อืมมันออกแบบสวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
อืม เราก็ชนแก้วกับลูกสาวนะคะ ให้ลูกสาวได้ด็อกเตอร์ ได้ผอสอดรเลย โดยเร็วไว หลานสาวโตขึ้นเป็น คุณหมอ มัท ลาเต้ coffee นะคะ ของลูกสาวเข้มมากเลยนะคะ แล้วก็ตีตีโฟมแข็งนะคะ ก็คุ้มค่ากับราคาที่ที่เราจ่ายไป ลิสาเป็นไงบ้างคะ เยี่ยมไหม อืม คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปไหม คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป อร่อยไหมคะ?